พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งพลโทบุญสินพาดกลาง เป็นทหารราชองครักษ์พิเศษ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไป สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยตอนนี้ก็ประมาณเกือบสามทุ่ม ทักทายพี่น้องฝั่งไทยอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานำเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับข่าวนี้นะครับเป็นข่าวที่อ่าเป็นพระกรุณานะครับ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงโปรดโปรดโปรดเกล้านะครับ แต่งตั้งพลเอกบุญสินอพลโทบุญสินภาคกลาง เป็นทหารราชองครักษ์พิเศษนะครับ ผมว่าเหมาะสมนะครับ แล้วก็สมเกียรติ เพราะว่าแม่ทัพภาคที่สองนี้นะครับถือว่าเป็นแม่ทัพที่ทำงานหนักนะครับ แล้วก็ได้รับการชื่นชมจากพี่น้องชาวไทยจำนวนมากนะครับถือว่าเป็นเกียรติแก่วงตระกูลนะครับเออผมอ่านแล้วผมผมยังขนลุกนะฮะอ่าผมรู้สึกว่าแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยตั้งแต่ที่เห็นนะ พูดถึงทหารไทยนะครับอ่าพูดถึงว่าเรื่องทหารนะเกี่ยวกับการเมืองเนี่ยมันก็รู้สึกว่าคนที่ไม่ชอบทหารฝ่ายการเมืองบางกลุ่มมันก็มีใช่ไหมนะครับ แม้กระทั่งตัวผมเองนะครับ แต่เวลาเห็นแม่ทัพภาคที่สองแล้วก็รู้สึกว่าเออใจเริ่มเปลี่ยนเหมือนกันนะเริ่มเปลี่ยนเริ่มรักทหารขึ้นมานะครับอ่าเริ่มชอบทหาร เพราะความเป็นกันเองของท่านแม่ทัพภาคที่สองนะครับ เข้าถึงประชาชนได้ง่ายนะครับอ่ากอดได้จูบได้นะครับอ่าตามที่เห็นอยู่ในสื่อนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะได้ทำให้คนไทยจำนวนมากเนี่ยคือรักท่านแม่ทัพภาคที่สองนะครับ แล้วก็มาดูอีกข่าวหนึ่งครับทุกท่านข่าวนี้นะครับที่ภูบะเขือนะครับ ข่าวนี้ที่ภูบะเขืออย่างที่ขึ้นเห็นอยู่ในภาพนะครับแม่ทัพภาคที่สองนำเหล่านำเหล่าทหารกล้าร้องเพลงชาติไทยณยอดภูมะเขือ ยืนยันปกป้องผืนแผ่นดินไทยด้วยชีวิต ยี่สิบแปด กันยายนวันวันพระราชทานธงชาติไทยนะไทยนัสไทย National Flag Day นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปท่านแม่ทัพภาคที่สองท่านแม่ทัพภาคที่สองเข้าหน้าแถวริมชายแดนเตรียมตอบโต้เขมรทิ้งทวนก่อนเกษียณ ตอนนี้รอสัญญาณไฟเขียวอนุมัติมาอย่างเดียวครับผม ยี่สิบแปด นะครับ เมื่อวานนี้นะฮะก็จะมีหนังสือที่ภูมะเขือเนี่ยก็คือว่าฝั่งของกัมพูชาที่ช่องอานม้านี่ฝั่งกัมพูชาก็ยั่วยุพยายามสร้างกระแสนะครับอืม อันนี้ก็จะเป็นหนังสือนะครับนายทหารสัญญาบัตร และนายตำรวจสัญญาบัตรแต่งตั้งเป็นทหาร เป็นทหารราช องครักษ์ พิเศษและตำรวจ ตำรวจ ราชองครักษ์พิเศษนะครับทั้งตำรวจ <coughs> ทั้งทหารนะครับได้รับการแต่งตั้งนะครับถือว่ามีผลงาน นะครับในช่วงที่มีเหตุการณ์สถานการณ์ไทยและกัมพูชากำลังขัดแย้งกัน ก็เห็นทหารเห็นตำรวจนะครับ ก็จับมือกันทำหน้าที่นะครับปกป้องแผ่นดินอธิปไตยของไทยนะครับ มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายทหารสัญญาบัตรและนายตำรวจ อ่าสัญอ่าชั้น สัญญาบัตรแต่งตั้งเป็นนายทหารราชองครักษ์พิเศษและนายตำรวจ อ่าตำรวจราชองครักษ์พิเศษอาศัย ตามอำนาจ นะ อาศัยอำนาจตาม ตามความ ในมาตรานะครับตัวนี้ก็จะมีรายชื่อ หลายๆท่านนะครับมีแต่พลเอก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 หมดเลยนะครับ อ่านะครับ นี่คือ ถือว่าเป็นเกียรตินะผมว่ามองว่าเป็นเกียรติแล้วก็ เป็นเกียรติต่อวงตระกูลนะครับ อ่าน้อยนักนะครับที่จะจะมีแบบนี้นะครับถือว่าเป็นขวัญเป็นกำลังใจ ถือว่าพระองค์นะครับมีส่วนร่วม อ่าส่วนร่วมเป็นเสาหลักนะครับเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจทุกคนต่อสู้เพื่ออะไรครับต่อสู้เพื่อปกป้องแผ่นดินประเทศนะครับอ่าตั้งแต่บรรพบุรุษที่ได้สร้างไว้นะครับก็ไม่อยากเสียดินแดนให้กับเขมรนะครับอันนี้คือเข้าใจนะครับว่า อ่าทหารช่วงนี้ก็มีบทบาทนะครับ พูดถึงนะครับในเรื่องนี้นะครับอ่าผมนึกถึง ในยุคสมัยก่อนนะครับผมเชื่อมั่นในแบบนี้นะฮะทุกคน ผมเชื่อมั่นว่าประเทศไทยเนี่ยถึงจะเป็นประเทศที่ มีหลากหลายเชื้อชาตินะครับอ่าหลายชาติพันธุ์ ที่มาหล่อหลอมเป็นไทยเนี่ยนะครับอ่ารวมกันเป็นไทยเอาพูดง่ายๆครับ อ่าแต่ว่าประเทศไทยเนี่ย เขายึดถือก็คือสัญชาตินะอ่าคนที่ สำคัญก็คือสัญสัญชาติไทย เชื้อชาติมันไม่ได้สำคัญนะครับถ้าเปรียบเทียบใส่อย่างที่ผมเคยพูดว่าเปรียบเทียบใส่มาเลเซียนะครับ มาเลเซียเนี่ยเชื้อชาตินี้สำคัญนะเขามีการแบ่งแยกกันนะ แต่ว่าประเทศไทยคุณจะมาจากภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานหรือมาจากภาษาท้องถิ่นคนละภาษากัน แต่ถ้าคุณมีสัญชาติไทยคุณมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ไม่มีการแบ่งว่าเออโรงเรียนมหาลัยนี้คนไทยเชื้อสายนั้นเรียนไม่ได้นะต้องเป็นคนไทยเชื้อสายนั้นอะไรอย่างเงี้ย ที่ที่มาเลเซียมีนะมันมีการแบ่งแบ่งชนชั้นกันนิดๆนะครับ มหาลัยดังๆในมาเลเซียเนี่ย นะครับอ่าเขาคนมาเลเซียต้องเชื้อสายมาเลอะไรเงี้ยถ้าคนคนมาเลเซียสายจีนก็ อ่าอาจจะไม่ได้เรียนบางสถาบัน อันนี้คือลองไปเช็คข้อมูลได้นะครับทุกคน นักวิจารณ์เขาก็พูดถึงเหมือนกันว่ามาเลเซียเนี่ยเขายึดถือเชื้อเชื้อชาติ เป็นสิ่งสำคัญนะครับ สัญชาติไม่ได้สำคัญมากนะครับ เพราะเพราะฉะนั้นการประท้วง ที่มาเลเซียเนี่ยประท้วงเรื่องการเมืองเนี่ย ก็จะประประท้วงกันเรื่องเชื้อชาติก็มีนะครับ เรื่องศาสนาก็มีนะครับ แต่ในประเทศไทยเนี่ยประท้วงกันเรื่องการเมือง เรื่องผลประโยชน์นะครับ ของนักการเมืองโดนประชาชนชาวไทยเนี่ย อ่าขับไล่นะครับ โจมตีวิพากษ์วิจารณ์ ส่วนมากก็จะไปในทำนองนั้น อ่าแต่ที่มาเลเซียเขาขัดแย้งกันเรื่องอย่างที่ผมพูดมานะส่วนมากนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ ช่วงนี้ประเทศไทยก็ท่านแม่ทัพภาคที่สองก็ใกล้จะเกษียณแล้วนะครับอ่าเรื่องการเมืองอ่าสี่เดือนก็จะยุบสภานะครับสี่เดือนยุบสภา การเลือกตั้งซ่อมที่ศรีสะเกษนะครับ ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับอ่าการเมืองในประเทศไทยก็น่าสนใจนะครับ ทุกท่านน่าน่าน่าสนใจมากอ่านะครับ ติดตามทุกสถานการณ์ก็สนุกดีนะครับอ่าถือว่าเป็นการแบบลุ้นไปด้วยนะครับอ่าแล้วก็ให้พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับอ่าเวลาที่มีการเลือกตั้งนะครับ วิธีที่จะส่งเสริมประชาธิปไตยนะครับ ก็คือต้องออกมาเลือกตั้งให้มากที่สุดนะครับ เลือกคนที่เราชอบนะครับ ของชอบมันบังคับกันก็ไม่ได้หรอกครับอ่าแล้วแต่คนชอบแล้วต่างคนก็ต่างเคารพกันนะครับอ่าบ้านเมืองก็ไม่วุ่นวายแล้วนะครับ ทุกคนเลือกตั้งแล้วอ่าถ้าจบได้ก็ยังก็ยิ่งดีนะครับ แต่เลือกตั้งแล้วส่วนมากมันไม่ค่อยจบนะครับ ในการเมืองไทยนะฮะส่วนมากก็จะมีประท้วงปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคัดค้านแป๊บเดียวนะฮะถือว่าเป็นเสน่ห์ของการเมืองไทยไปแล้วนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานำเด้อครับ สบายดี สวัสดีครับ